สวัสดีครับ มาพบกับช่องหารดอกพุด วันนี้ไม่ได้พามาตกปลานะครับดูให้ดูมะม่วงครับ เดี๋ยวจะพาไปส่งมะม่วง ให้ชมเส้นทางก่อนครับ ไปลุย โน่น สุดยอดเลย <laughs> ใกล้แล้ว จับดีๆ
นี่เธอดูนี่มันจับดีเนี่ยเห็นไหมมือน้อยๆเนี่ย
ลุย นะ โอเค คนมีความสุขแล้ว คนมันมีความสุข โอเค ไปครับท่านผู้ชม น้องภูมิจะพาไปส่งมะม่วง อันนี้เขื่อน ให้ดูด้วย อันนี้นะครับเขื่อนรัชโลธร ได้อันเนี้ยฝั่งขวามือครับเขื่อนรัชโลธร มาแคมปิ้งได้ อันเนี้ยเขาเรียกหลังเขื่อนครับ หน้าเขื่อนจะไป หน้าเขาเรียก เขื่อน อะไรบ้างไม่รู้ชื่อ
อ่างเก็บน้ำรัชโรธร
หน้าอ่างครับฝั่งโน้นอันนี้เขาเรียกหลังเขื่อน
นี่เราจะไปข้างหลังเขื่อน
นี่เราจะไปทางเขื่อนครับเอามะม่วงไปส่ง โอ้ยมะม่วงอยู่ ใช่ มะม่วงเราเองครับ เต็มตะกร้าเลย เห็นไหมครับแพะเนี่ยนะครับ ที่รับบาป อะไรอ่ะไม่ใช่ แพะครับแพะ
เราขากลับพาอ้วนมาดูดีกว่า
แพะ ไป ไป วัชโช ไป ลุย ลุยเลย ถึง วันทอง นะครับ อันนี้สองข้างทางนะครับอันนี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นต้นมะพร้าวครับ มะพร้าวป่าใหญ่ครับแนะนำนะแต่ว่าไม่ใช่ผมของใครไม่รู้ <laughs> ฝั่งขวาก็จะเป็นป่ายูนะครับ ฝรั่งครับอันนี้ของฝรั่งเพราะว่าอยู่อะไรครับเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะ มันใช่ พุทธ ครับ พุทธ ยูฮู
ดูนี่แผนกแห้ง
ยูฮู ยูฮู ลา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  เดี๋ยวจะพาเข้าไปหลังเขื่อนนะครับไปชม ติดตามรับชมกันครับ ไปเลย สวัสดีครับพี่หมา อันนี้ทางเข้าไปหลังเขื่อนนะครับเส้นนี้ จะพาไปดูเขื่อนครับ น้ำเยอะแค่ไหน ลุยเลย ลุย ได้แล้ว อันนี้แหละครับที่เขาเรียกหลังเขื่อนรัชโลธร เออ อ๋อ วิวสวยมากครับ ให้ออกเห็น นอกๆหน่อยตากล้อง
โอ
ยื่นไม้ก็ได้
้
ครับวิว
ไม่ต้องทำกล้องมันอย่างนี้เดี๋ยว ตรงเนี้ย
เห็นอยู่ นี่ เขามาหว่านแหกันครับ
ตามต้องแหงนกล้อง
มาก นี่ครับโอ้โหวิว สวยงามครับ
บาง
อันนั้นครับตรงข้างหน้า เขื่อนรัชโลธร เพราะน้ำแห้งลงไปเยอะครับ น้ำแห้งลงไปเยอะเลย นี่ครับบรรยากาศยามเย็นสวย ไป เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นไปก่อนไปดูแพะไปดูแพะ ดูแพะ ดูแพะไป ได้เลย
รถปั๊บก็หมุนตื่นปุ๊บ รถที่จอด
หวานแห โอ้มันน่ามาปิกนิกมากเลยนะ
เราอยู่หลังเขื่อน
อันนี้อยู่หลังเขื่อนครับ บรรยากาศหลังเขื่อนยามเย็นก็จะมีนก หลากหลายชนิดครับแล้วก็มีคนน่ารักอย่างผมอยู่ด้วย อ๋อไม่ใช่ นี่จะพาน้องคูณ ไปดูแพะนะครับ ยูฮูลุย โอเค ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อ